ครับผมกราบสวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับผม คลิปนี้จะทำโดยช่องอาร์ตนิเคอิขั้นเทพนะครับ แนวทางการวางหุ้นรอบโลกนะครับผม คลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนานะครับผมลาวพัฒนา วันพฤหัสที่สามนะครับผม สามธันวาคม ลาวพัฒนารอบที่แล้วผมฝันตัวฟันเด้งบนล่างนะครับแต่เจาะไม่เข้าครับ รอบที่แล้วฟันหกนะครับ มาดูสถิติหวยลาวลาวพัฒนา เมื่อรอบที่แล้ว หกศูนย์สาม เจ็ดหกครับ รอบวันนี้ รอบวันนี้เนาะ รอบวันนี้เด่นสามแปดครับผมลาวพัฒนาวันนี้เด่นสามแปด ฟันแปดครับ ฟันแปดเด้อฟันแปด ฟันแปดเจาะครับศูนย์แปด สามแปด สี่แปดหวยรัดต้องติดมาด้วย หกแปด เจ็ดแปด เก้าแปด เด้อ หกหางนะครับผมหกหกหาง ลาวมันเห็นพี่น้องสองรอบสามรอบสองรอบติดแล้ว ลาววันนี้นะครับ เอาหลักร้อยไปก่อนหลักร้อยมัดสามครับ หลักร้อยมัดสามนะครับ ผมว่า พี่น้องยังจะมาเน้นนะครับ เจ็ดแปดเก้าแปดเนี่ยผมว่าไอ้สองตัวนี้จะมาเพราะว่ามันไหลพี่น้องตั้งแต่รอบที่แล้ว รอบก่อนนู้นเก้าหนึ่งหนึ่งศูนย์เก้ารอบต่อมามันก็แปด หกศูนย์สามเจ็ดหกก็พี่น้องล่างพี่น้องอีก แต่อีกชอบเน้นเน้นเน้นพี่น้องแล้วก็ตัวนี้ชอบศูนย์เออศูนย์มันก็ไหลเนาะ ศูนย์แปด ศูนย์แปด เน้นสามตัวครับแต่พูดถึงก็คือเล่นทุกหางนะแต่เน้นไอ้สามตัวนี้หนักหน่อย เนาะแต่ใครไม่รู้ออกอาจจะออกตามหวยรัฐก็ได้ <laughs> ลาวพัฒนาลาวพัฒนาโลกที่แล้วเด้งบนล่างนะครับหกไอ้ฟันหกแต่เจาะไม่เข้าเนาะเจาะไม่เข้า ก็วันนี้ลองเป็นรอบที่สองนะครับผมลองพิจารณาดูนะครับลาวพัฒนาออกผล กี่ทุ่มสองทุ่มครึ่งนะ ขอให้รวยลาวพัฒนาครับอย่าลืมนะครับถ้าชอบกดไลค์นะครับผมถ้าใช่กดแชร์นะครับผม ถ้าไม่อยากพลาดคลิปดีๆนะครับ รบกวนกดติดตามกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับขอให้รวยลาว พัฒนาวันพฤหัสนี้ อย่าลืมนะครับผม แปด ฟันแปดนะครับ ขาลูดขาวิ่งจัดแปดครับ เจาะครับบนล่างตรงไปกลับนะครับ เน้นชุดนี้นะครับ ถ้าท่านแล้วแต่ท่านหกหางผมว่าก็กำลังดีไม่เยอะไม่น้อย ถ้าเน้นก็เน้นในหกตัวนี้แหละ <laughs> เน้นไว้ผมว่าแต่เลขพี่น้องมันไหลอยู่ไง สามกับแปดน่าจะมาสักโตนะครับ แต่ฟันแปดแล้วกัน ขอฟันแปด เพราะชอบแปด เพราะเห็นมันล่าสุดหวยรัดแปดด้วยอ่ะ แปดแล้วคงน่าจะมา อาจจะเป็นแปดสี่อะไรนะใครไปรู้นะ ลองดูนะครับ ลองพิจารณาดูครับ หวยลาวพัฒนา วัน ขอให้รวย ขอให้รวยกันทุกท่านนะครับ จากช่องอาร์ตนิเคอิคันเทพครับ ใครไลค์ขอให้รวยนะครับ ใครไลค์ขอให้รวยถูกหวยทุก ถูกหวยทุกวัน ใครไม่ไลค์ไม่ว่าครับ แต่ถ้าใครกด dislike กดไม่ชอบขึ้นมา ขอให้ท้องเสียด้วย ขอให้ไม่เสียหวยทั้งวันด้วย ฮ่า โอเคนะครับผม ขอให้รวยๆนะครับผม ถ้าไม่อยากพลาดช่องดีๆครับ แล้วกดกดติดตามมาด้วยนะครับ บอกพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาให้มากดติดตามช่องผมเยอะๆเด้อ ขอให้รวยๆเด้อ สาธุ รวยรวยรวย